โคตรอันนี้ หลังก็หลังก็มันให้เจ็บพืช ติดตั้งพัดลม รัดแสง ตายเองอะตายซ้ำเลย
ไม่มีชีวิตอยู่พัดลม
มี
เอ้ยหมุนอยู่แหวะ นี่ครับพอซิโชหางนี้เมื่อนี่หางใหญ่ๆนี่
หัวกันเนาะเอ็ดเอาเนาะ ดัดแปลงเอาบ่คือหัวเขาเลยหัดวิ่งสุดเดียว
เอามาตากแดดเด้ บ่อับบ่เตีย จงไว้จะคืบเลยฮะเราต้องปิด เตี้ยงตัวนี่ก็ซุ่มหมูหนึ่งแล้ว
อ๋อ
พร้อม
ปั๊บ
ยกนิ้วเออไปปุ๊ก
นี่นี่วะ
นี่อยู่เด้อเออเจ้า
นี่แม่นี่แม่เดี๋ยวมายืนอยู่นี่วะไปพูดอ่ะ
หาคนที่ยืนเบื้องนอกบ่เป็นเด้อ อย่าหวังกอแม่หันหน้าจะกลัวเว้ย อย่าเลยไปหัน
นี่ก็ใส่ดังแล้ววะ
จัดจัด เต็มอยู่อ่ะ เจ๊
ฮะ
เต็มอยู่อ่ะ
โอปานเลย เนี่ยมันเป็นคนเล่นเข้ากระมังสั่น
เอาเบิ้งครับผลงาน วันนี้เขาก็เอามานึ่งครับ นึ่งคือมาสู้แล้วค่อยไปจังเอาไปแกะ
ไหนเบื้องของเราได้ไหม
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
ตายก่อนนะ
นึ่งซุปแล้วเราก็มาแกะครับเบิ้ง มาซีแกะง่ายครับ โอ้ยเราเฮ็ดคือเราเฮ็ดเป็นยังได้ไอ้อันนี้เบิ้งเบิ้ง
มันจะหมดแตกเลยมัน
เสียมเก้าเสียมเก้า
เซมเซมจีเสือบ่
อืม เสียมจอก
เส้นจอก
เว้าซั่วหลาย มีวะ
เครื่องเดียวนึง เบิ้งครับ
แอนเอิร์ดอัม
บ่ดูดู
เจ้าเฮ้ยเดียวนะ หกร้อย เอาเอง
อ่าพอซื้อ